Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.
สวัสดีครับ ผมนานัทนะครับ มากันอีกแล้ว ผมนานัทกับน้าโอมครับน้าโอมมุกดาหารนะครับนานัทกับช่องนัทนัท Channel นะครับ วันนี้เรามาบุกถิ่นเมืองยโสครับนะครับ เมืองพญาแถน เมืองบ้างไฟล้านนะครับ ก็จะไปแมตช์ข้อป๊อปข้อปักนะครับ แมตช์ข้อปักบ่อชมทุ่งนะครับกำลังเดินทางครับตอนนี้เราถึงยโสแล้วครับ เราถึงยโสแล้ว เราก็มาลุ้นกันวันนี้เราจะทำแต้มกันคนละกี่แต้มนะฮะระหว่างผมกับน้าโอมนะฮะโอเคครับ ติดตามครับ
Inside of me, in this desert I can look at you with love.
ครับ ตามต่อครับทีนี้เรามีอะไรบ้าง ดูครับ เตรียมของมา นิดหน่อย นิดหน่อย <laughs> สองคนครับเอาคันเบ็ดมาเกือบมาเกือบสิบคันสองคน <laughs> โอ้มันใจลือนี่มันใจลือ <laughs> สองคนนะครับมาแล้วครับดูครับขนของขนของนะครับเดินนะครับเดินจองที่ก่อนครับบ่อนี้ครับที่เราจะเล่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้ยืม โอ พี นะครับ ของเจ้าของบ่อครับของนาตีนะครับก็จนได้หอบครับจนได้หอบทำเหยื่อเราจนได้หอบนะนะอยู่รุ่มเก่าปะเด็ดครับเด็ดเด็ดนี่ครับ โอ้อุปกรณ์น้าโอมครับ อุปกรณ์น้าโอม เยอะแยะเยอะแยะครับเอาพี่ชนพี่ชนไหนเหยื่อตัวไหนจะใช้ตัวแรกตัวนี้
พี่เหนียว
โอ้ยไหนเรามาดูหน่อยโอ้ยพีเป็นยังไงโอ้ยพีน่ะ
พี่เส้นเจน
ใส่มาเบิ่งเนี้ยเบิ่งเนี้ยนี่บอกกล้องนะ
แมน
เปิดเปิดครับเนี่ยฮะเปิดคือแกบอกว่าเปิดตัวไหน ชอบตัวไหนก็หยิบเอาเลยครับนะครับ เต็มเลยครับ
พี่เส้นเจน
โอ้หลาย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 โอ้เต็มเลยครับป๊าดเบิ่งเนี่ยพูดีคนดงคนแท็กเต็มมายะเลยโอ้ยพี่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 ปะโทปะโทปะโทพี่ครับพี่ครับ
เฮ้ยไม่ใส่ของแท้ว่าได้ละ
นี่นี่นี่ครับ เต็มเลย
เอ็ดพี่เส้นเจนล้วนละ
โอ้ตาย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 เขาคือสีเดเลนน้ำขาวสัน
บ่มีสีดำนะมีสีสเปรย์
ป้าคือมีแต่หมากยังไงเถอะบัตรเนี่ย
มีสีสเปรย์วะล่ะ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change.